เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หายไปนานกันเลยนะครับสำหรับช่องผมครับ <laughs> ก็ บางคนก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าติดตามช่องผมตอนไหนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อย มีอารมณ์ทำนั่นแหละครับ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาทำการสุ่ม ตู้ Furina นะฮะทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกันนะครับ คือผมจะสุ่มเอา C2 นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า หรืออาจจะหลุด rate แต่ผมคิดว่าผมเตรียม roll มาไว้แบบเหลือๆเลย ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม โอเค อะไรเนี่ย แดนอัศจรรย์พันดารา คืออะไรเอ่ย คืออะไรอ่ะทุกคน ของใหม่เหรอ อ๋อ โอเค โอเคโอเค ไอโหมดใหม่นะครับทุกคน โหมดใหม่ เฮ้ย แจกเพชรไอยแจก gem ด้วยว่ะ นี่ ตัวใหม่ มีแบบนี้ให้ดูด้วย โอ้ my god เกมพัฒนาจัดๆเลย เฮ้ย แล้วไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ ที่ทำไมโคลัมปิน่าโดล่า โอ้โห เอาจัด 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 เกนชินเอาหมดอะ <laughs> ตีปงตีป้อมก็มาว่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือแบบสำรวจ map อะไรแบบนี้ปะ โอเค อ๋อ น่าจะเป็นแบบพวกสำรวจ map นะครับ แล้วมันได้มา โอเค เครื่องพิมพ์ใช้ได้แล้ว แล้วก็รับอีก 600 Primogem รับทั้งหมด โอ้เฮ้ย ทำไมมันได้เยอะจังอ่ะรอบเนี้ย อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อันนี้ด้วย อะไรอ่ะ อีโมจิ อันนี้ก็ส่วนหัว คืออะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ ให้เอาไปใส่ใน โหมดสร้างปะ โอเค น่าจะโหมดสร้าง map โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับFurina นะครับ จริงๆผมมี Furina แล้วนะครับ C1 ผมแค่ต้องการ C2 นะครับ แล้วก็ผมได้กด สุ่มไปจนเลขนำโชคมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ 56 นะครับ 50 15 20 25 30 35 40 45 50 55 56 roll นะครับผมได้สุ่มไปแล้วนะครับ และตอนนี้ผมมี roll ที่เตรียมมาก็คือ 85 roll แล้วก็อีก 1,052 gem นะครับ มาดูกันว่า ผมจะได้ Furina C2 หรือไม่ ก่อนหน้านี้ผมมี C1 แล้วนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง
楽しい旅になるといい。
เนี่ยครับ คือผมมี Furina C1 แล้ว ผมอยากได้ C2 นะมาดูกันว่ามันจะออกให้ไหมนะ โอเค มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมจะกดทีละ1โลนะ โอเค มาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Furina C2 นะฮะ มาเลยไหม ยังไม่มานะครับ ขอข้ามนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเค มาไหม ยังไม่มาอีกนะครับ อันนี้โลที่58แล้วครับ โลที่59ครับ โอ้โห ไม่มา แต่ม่วงมาแล้วซิงชิวผมได้เป็น C10 แล้วมั้งเนี่ย ได้มาเยอะแล้ว โอเค เมื่อกี้50เท่าไหร่58แล้ว59นะครับ โอ้ยังไม่มา60นะครับ โอ้ก็ยังไม่มา เดี๋ยวสุ่มแบบทีละ10เลยแล้วกันนะ ไปครับ ทองเอ้ย ลึกจังอ่ะ ลึกจัง อันนี้น่าจะ70แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ไปสุ่มอีก5สุ่มอีกทีละ1โลแล้วนะ เพราะว่ามันใกล้ถึงการันตีมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยว มันจะดูดกาชาผมหมดเลยป่ะเนี่ย โอ้ยังไม่มา แล้วผมไม่มีการันตีด้วยนะประเด็น เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ อะไรเนี่ย เฮ้ย ม่วงไม่ออกด้วยประเด็น เออ มาแล้ว เอ้ย อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลท
7。キャシーだ。ん？あとなんだっけ？
ทำไมกูต้องได้ฉีฉีมาด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ ถือว่า <laughs> ฉีฉีตัวแรกในไอดีแล้วกันนะปา มา10โลเนี่ยออกแล้วทอง โอ้โห ทุกคน จะมีโลไปกดโคลัมปีน่าป่ะเนี่ย <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ทองเออโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันได้ยากจังอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ บอกว่า C6 แล้ว โอ้ โอ้ ทอง เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วเอาจริงเฮ้ย ทุกคน โอ้โห แบบนี้ไม่ไหวอะเนี่ย มันก็สุดเกิน <laughs> มันก็สุดเกิน โอ้โห มาเหอะ มาเหอะว่ะตัวเดียวโอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยดูดิ เกมคุณเป็นอะไรครับเกม เกมมีปัญหาอะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่ออกวะ เฮ้ย เดี๋ยว เหลือ19โลแล้วเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ยโอ้ ทุกคน มันเอาผมสุดจริงว่ะ <laughs> มันเอาผมสุดจริงอะ ท้องโอ้ โอ้ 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 ไม่ออกด้วย ไม่ออกด้วยหมดตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิเกม เกมก็ทำเกินไป
ああ、人気すぎるのも悩ましいものだね。ま、こんなに好かれているんだから仕方ないか。
โอ้ เดี๋ยวย้ายจุดสุ่มก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ไหววะอยู่ตรงนี้ไม่ไหววะ ต่อไปต้องไปจุดนำโชคของเรา ตรงนี้ไม่ไหวจริงเอาจริง โอ้ เฮ้ยทำไมมันโอ้ ผมพูดไม่ออกว่ะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าคงจะออกง่ายมั้ง มา ตำแหน่งจุดนำโชคของผมแล้ว โอ้โหยังไม่มา คน โลหายไปเป็นน้ำอ่ะ โอ้ <laughs> ผมมีC6แล้ว3ตัวเนี่ย แล้วเอาผมสุดจัดผมบอกเลย ท้องโอ้ โอ้โห แล้วดาบมันมาได้ไงเนี่ยผมกดตู้ตัวละครไม่ใช่เหรอ ดูดิ อันนี้เริ่มไม่ตลกละ อันนี้เริ่มซึมละ <laughs> แม่งเตี้ยเฮ้ยแต่ม่วงมันออกเยอะนะม่วงมันออกเยอะแต่ตัวทองมันไม่ออกอ่ะ ทุกคนดูดิ โอ้โห มันก็เกินไป เกม <laughs> มันก็เกินไป เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ โอ้โห เดี๋ยว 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 มาสักที <laughs> มันเล่นโลผมหมดตัวเลยอ่ะ ไอเกมนี้มันเล่นโลผมหมดตัว ทุกคน มา C2 <laughs> แม่งเอ้ย เล่นโลหมดตัวเอาจริง 80 กว่าโลอ่ะ หายไปในพริบตา <laughs> ยาวๆ C6 อ่ะ คิดเอาดิ ตัว C6 นี่เยอะแล้วนะเนี่ย เออ C6 อ่ะ คอนเล่ดิ โอ้โห สภาพ <laughs> สภาพ โอ้โห โอ้โห ปกติผมหลุดแล้ว 10 โลต่อมาผมกดได้ตัวเลยนะ อันนี้ผมหลุดแล้วผมหลุดหลายยาวเลยอะ <laughs> โคตรทำบาปกันนะเกมอะ โอเค เดี๋ยวผมเหลือสุ่มไอ้นี่ โอเค เหลือสุ่ม ตู้นี้นิดหน่อยนะครับ ขอสุ่มสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ทองมา ขออาวุธ ขออาวุธ สวย ดีมาก ได้มันเป็นหอกฮะ ดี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  โอเค มา ขอกดข้ามเลยแล้วกันนะ ตู้นี้มันเป็นตู้ถาวรอะ ไม่ค่อยได้สนใจ ถ้าเสียงผมมันแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องพูดไงบ้าง ลืมวิธีพูดไปละ <laughs> โอเค เกลือครับ แต่เราได้ ของ3 จะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> มันพูดไม่ถูก พูดไม่ออก มันรู้สึกแบบ ฉันจะเอาโลที่ไหนไปเปย์ให้กับโคลาปีน่า ผมพูดได้แค่เนี้ย ผมจะเอาโลที่ไหนไปเปย์ให้กับโคลัมปีน่าที่จะมาในอนาคตเนี่ย โอ้โห เล่นสุดเกิน เดี๋ยวขออัพอาวุธก่อนแล้วกัน น่าจะเอาไว้ให้สักตัวไหนเนี่ยใช้ ตัวไหนมันใช้ก็ให้ตัวนั้นแหละ โอเค เรามาเลย เลเวล 4 โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอา Furina ไปทดลองดูว่า C2 จะโหดแค่ไหน โอเค C2 นะครับ Furina
手をつなぎましょう。
แปะไม้ไปก่อนเลย
逃げ道はありません。
แล้วก็อันตีไป
お披露目
กดนี้ แล้วก็กดนี้ฮิว
見せてちょうだい。
แล้วก็เปิดนี้อีก
私のお家にいらっしゃい。
ไหนขอดู damage ดิ โอ้ โหก็เรื่องนะ
Oh my god！
ก็เรื่องนะก็เรื่องนะ60,000อ่ะ 61,000อ่ะ คน สุดจัดสุดจริง
見切りました。
test กับบอสปูหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะเอา Furina C2 ไปเปรียบเทียบกับ เจ้าตัวไซโอเนน C2 นะครับ ก็ค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้าง
全部丸見えね。
โอเค แปะไปก่อน
落ち着くのよ。
ฮิวครับ คือฮิวหนึ่งทีอ่ะ พูดง่ายๆ ฮิวกดฮิวแค่หนึ่งทีอ่ะ
私のお家にいらっしゃい。
ได้ buff Furina มาเลยอ่ะ
ふふ。
ขอดู damage หน่อย
3、
damage buff นะครับ โอ้โห ในฮิดา 60,000อ่ะ แค่กระโดดตีเฉยๆอ่ะ สุดจริงทุกคน โอ้ my god โอ้ my god C2 มันเก็บค่า fanfare ง่ายมากอะแค่กดฮิวหนึ่งทีแบบเนี้ย
ちょうだい。
ค่า fanfare เต็มเลยเว้ย โอ้โห สุดจัดทุกคน อย่างโหด โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่า คิดคอนเทนต์ไม่ออกครับ ไม่รู้จะทำเกมอะไรดี โอเคก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ
痛くしちゃうかも。